โอ้มาซื้อดินไกล
นะครับเนี่ย
ติ๊กเกอร์หมดเดี๋ยวค่อยเอาวันหลังเด้อเจอกันค่อยเอา <laughs> มาซื้อดินไกลโพดว่ะโอ้อยากได้ดินดำไปปลูกของ เมกา JO8C ครับ มาซื้อดิน ทีละ100ครับ จัดหนักๆเลยครับเสี่ยออส ดินแบบนี้คนต้องการเยอะนะ เนาะสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง รถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ยังอยู่กับทีมงานเสี่ยออสนะครับออสดินซิ่ง <laughs> ตั้งชื่อให้แล้วกันออสดินซิ่งนะ กับเจ้าบักไฟ SK 200-2 ครับ รอบต่อไปเป็นงานเหมาครับ เต็มกล่อง คลิปที่แล้วเป็น งานเที่ยวครับ แต่คันนี้มาซื้อดินนะครับคันนี้มาซื้อดิน ไม่รู้ว่า เสี่ยออสจะจัดให้เต็มกล่องไหม <laughs> เอาไปส่งไหนเนี่ย เอาไปส่งที่ไหน
เอาไปส่งหนองกงครับ
ฮะ
เอาไปส่งหนองกงหนองตะไคร้
หนองกง อ๋อ
ทางไปบุรีรัมย์นู่นนะครับ
โอ้
เอาไปไว้ปลูกของ
อ๋อ ทำไมรู้ว่าเขาขุดตรงนี้
ตามเพื่อนครับ
อ๋อ ครับ ไป อีกตังหนึ่งไหม จ่ายตังก่อน เที่ยวละ100จ่ายตังค์เรียบร้อยเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อ วันที่11ไปงานบุญด้วยกันไหม
ไหนครับ
งานบุญแถวหนองยายพิมพ์
วันที่เท่าไหร่นะครับ
11
11 11 เดือนหน้า
ใช่ แถวหนองยายพิมพ์แหละ
อ๋อ
รู้ไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
โอ้เขามีงานบุญเด็ก
งานบุญอยู่แถวหนองยายพิมพ์
ใช่
ครับผมถ้ายังไงถ้าได้ยินข่าวเดี๋ยวออกไปครับ
ครับครับขอบคุณครับผม
ครับ
ครับครับเดินทางปลอดภัยเด้อ ผมมาซื้อดินไกลเหมือนกันนะนี่ เอา มาดูสิ เสี่ยออสจะจัดหนักขนาดไหนครับงานเหมา มา เจ้ายักษ์คิวแรกเลยครับ ตามด้วยเจ้าเมกาคันแดง ดูซิจะเสมอจงอางไหมงานเหมา เสี่ยออสครับ มา10ตักไปเลยครับลูกแป้ สวัสดีครับงานเหมาอ่ะ งานเที่ยวเสร็จแล้ว โอ้ ฮะ เอาอะไรมาให้ โอ้น้ำเย็นมาให้เหรอ โอ้ขอบคุณครับ
ไปรีวิวงานเหมาได้ด้วยครับ
ได้ จัดไป ขอบคุณเป๊ปซี่เย็นๆครับผม นี่ครับ ทีมงานใจดีมาก เดี๋ยวพาไปดูที่เทครับ อ๋อ นี่ ยังไม่พอ เอาอีกตักหนึ่ง โอ้โห ใส่โหดเหมือนโกรธเมียเลยครับ <laughs> ไป นี่งานเหมาต้องขนาดนี้ ใส่ระแนงมาด้วยเด้อ <laughs> มา กระดาษทรายกระดาษทราย เมงะไอเมกา สีแดงแรงฤทธิ์ ขอบคุณท่านเทวดาครับที่ประทานก้อนเมฆมา1ก้อนครับ ดับร้อนได้อยู่ เอ๊ะเหมือนฝาท้ายเปิดนั่นน่ะ มาแล้วเจ้ารถไฟ สวยดีครับคันนี้ฝีมือช่างต่อครับ ช่างต่ออู่ชายใหญ่ อ้าว อู้ทางออกโคตรโหดเลยครับ โอ้ ดินแถวนี้ขุดฟรีครับไม่ต้องซื้อเลยครับ เอาดันไปเลยจ้าแจ๋ว นี่สเต็ปการใส่ดินก็คือ ดันไว้ข้างหน้าเรื่อยๆครับ ให้มันถึงจงอาง โอ้ฝาท้ายเปิดลูกแม่ ปิดฝาท้ายหน่อย นั่น ไป มา สุดหล่อ ติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้ง เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าเผื่อใครอยากเห็นอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ไฟ 1 2 3 4 จุย งานเหมาแป๊บเดียวครับ ดินหมด อ้าวติดลมแล้ว ไม่กล้า อู้ดินจน เดี๋ยวพาไปดู น่าจะต้อง เดินไปดันแล้วแหละเสียออส ไป นี่ อู้ดินสวย โอ้โหยกดำเลยครับ โน่น จะขึ้นไหมยกดำแล้วไปดูหน่อย ขึ้นแล้ว แต่เที่ยวต่อไปนี่จะรอดหรือจะร่วงครับ เจ้ารถไฟคิดหนักพอสมควรนะ <laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ไปได้อยู่ อันนี้เลือกทางผิดตัวนี่ จะรอดหรือจะร่วงครับ ฮึบ ฝั่งนี้น่าจะแข็งอยู่นะ ไม่น่าจะเป็นอะไรครับ เมื่อกี้ไม่กล้าเลือกทางผิดครับ ปีนล่องหน่อยปีนล่องหน่อย เอื้อเอื้อ โอ้ทรมานแหนบเลยครับ มาลูกพี่แก้ตัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> รอบนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ หยอดได้ฝั่งนี้หยอดได้อยู่ เออเออ อุ้ย ถ้าเฟืองเร็วนี่หยอดไม่ได้เลยครับ อ๋อผ่าน เอาปิดท้ายกับเจ้าหน้ายักษ์ครับ มาแบบเนิบๆครับ โอ้คันนี้ได้อยู่อ่ะ โอ้ แรงแรงครับคันนี้ แจ๋ว โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย